เราเคยเห็นเรือไหมครับ
โอ้ย
อ่าเรือนี่ ส่วนใหญ่เราใช้ประโยชน์อะไรครับเรือ
ไป ออกไป ออกไปตกปลา
อ่าออกไปตกปลาโดยสารขนคนขนของใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วเรา เราคิดว่าทำไมเรือถึงลอยน้ำได้ครับ
มันมีที่กันน้ำครับ
อ่าเขามีที่กันน้ำ
มันมันบามันบางค่ะ
อ่าแล้วเรือก็บางบางเบาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเขามีใบพัดนะครับ
มีใบพัดพัดความเร็วสูง
อ่าแล้วสมมุติว่า คุณครูเนี่ยอยากจะให้พวกเราสร้างเรือจากกระดาษขึ้นมาเนี่ย
เย้ทำไมทำไม่เป็น
แล้วเรือของเราเนี่ยจะต้องสามารถบรรทุกคนให้ได้เยอะที่สุด อ่าเราคิดว่า
ใช้ดินน้ำมัน
เราสามารถทำได้ไหม
ใช้ดินน้ำมันไหมดินน้ำมัน
อ่าโดยของที่ครูมีนะครับของที่ครูมีให้ก็คือ จะมีกระดาษนะครับจะมีกระดาษให้ให้เราเอาไปพับเรือและสองมีสีเทียนให้
ว้าว
แต่อยากรู้หรือไม่ว่าสีเทียนเอามาทำอะไร
เป็นคนเป็นคน
เอามาเป็นคน คำตอบคือไม่ใช่ครับ
เอาเป็นคนคือลูกแก้ว
คน ก็คือลูกแก้วครับ หลังจากเราทำเรือเสร็จนะครับ
ครูลูกแก้วมันหนักนะไม่หนัก
แล้วจากเราทำเรือเสร็จ เราเอาเรือไปลอยน้ำ นะครับแล้วเราก็เอาคนขึ้นไปนั่งบนเรือดูว่าจะนั่งได้กี่คนนะครับ ให้โอกาสทำได้สองครั้งนะครับให้โอกาสทำเรือได้สองครั้ง นะ อย่างเช่นลำแรกได้กี่คนแล้วก็บันทึกไว้นะครับครั้งที่สองได้เยอะกว่าเดิมไหม อ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ
ระบายสีเรียบร้อยแล้ว ครูครับขอกระดาษหน่อยครับ
อ่าทีนี้ เอาลงทีละลำครับเรือทีนี้
ไปให้เอากันก่อน
ค่ะพอยังไม่ได้เลยค่ะ
เอากัดก่อนเอากัดก่อนเลยอ่ะแล้วก็ใส่ซ้าย
ไปเอาใบอยู่บนโต๊ะฮะ
เฉยเลย
อ่าอย่าขย่มโต๊ะครับอย่าขย่มโต๊ะ
ไอ้โต๊ะไอ้การเอาของขวามึงดิเดี๋ยวมันเอียง
เออใช่ขวาบ้าง
อ่าดูครับดู
อันนี้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวรอก่อนฮะ
โอเคค่ะ
มันเยอะมากเลย
เดี๋ยวขอครูบันทึกตรงนี้ก่อน
ดูแบบนี้มันมีเยอะมาก
ดูว่าได้กี่ลำนะครับ
อุ้ยการเออ กูเยอะมากเลย
นับด้วยนะครับว่าลงไปกี่อัน
เอากันไม่ได้นับเดี๋ยวค่อยนับทีหลัง
ครูค่ะแล้วค่อยได้นับ
ปั๊บฝั่งขวามันจะจมแล้ว ขอที่เรือ เอาเอาฝั่งซ้ายก่อนเอ้ย ฝั่งซ้ายน้ำจะน้ำจะเข้าฝั่งซ้ายน้ำจะเข้า
เอออันนั้นแหละนั่นแหละน้ำเข้าแล้ว
เออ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 
ดีมากอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยลูกแก้วจะหมดแล้วเหลือสองลูกสุดท้ายเอาให้ได้ น้ำเข้าเร็วน้ำเข้าเร็ว น้ำเข้าเร็ว
อ่า บรรจุได้ยี่สิบห้าคนนะครับ อ่ามาเขียนลงไปยี่สิบห้าคนนะครับเขียนลงไปนี้ยี่สิบห้าครับเอาดินสอมา
หมดเลย
อ่าลองลำที่สองดูครับ อ่าดูซิว่าจะได้กี่บรรจุได้กี่คน
อุ้ยน้ำเข้าเร็ว
อ่าได้กี่คนครับลำนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดครู
แปดใช่ไหมครับอ่าบันทึกลงไปแปดครับลำที่สองของเรา
อันนี้ของใครก็ไม่รู้ครับ
อันนี้
ครูขา เอาไปนี้ครับ
เฮ้ยขวา
น้ำเข้ามาแล้วนะ
ขวา เอาขวาเอาขวา
น้ำเข้าแล้วนะ
ยังไม่เข้า
กัน
ไอ้ตรงนี้มันเกือบเข้าแล้ว
อ่าก็ดูครับดูว่าเป็นยังไง
ไม่ได้หมดได้หมด พี่จะไม่ได้
อ่าบันทึกคนได้หมดหรือเปล่าเรือลำนี้
ไม่น่าจะหมด
คนได้หมดแน่นอน เฮ้ยมันยังมีจังมันยังมีไอ้นี่ได้นะไม่เอาขวาบ้างเฮ้ยขวา
โอ้ โหดูพี่นี่ดิ ถ่วงน้ำหนักได้ด้วยอ่ะของพี่เจนี่อ่ะ อีกสามลูกสุดท้ายแล้ว
เหมือนกัดเลยอ่ะ ลองขวา
น้ำยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ
อ่าได้ยี่สิบห้าคนเหมือนกันครับอ่าบันทึกลงไปต่อไปไปทำลำที่สองครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสัมภาษณ์นักเรียนดูนะครับว่า จากที่นักเรียนทำกิจกรรมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวถามเราก่อนนะครับว่าเรือ ลำไหนของเราครับที่บรรทุกคนได้เยอะที่สุดครับ
เรือลำเล็กครับ
ลำที่หนึ่งหรือลำที่สองครับ
ลำที่หนึ่งครับ
อ่าลำที่หนึ่งอยากทราบว่าบรรทุกได้กี่คนครับ
สามสิบคนครับ
อ่าสามสิบคน อ่าแล้ว เรือของเราเนี่ยได้ทาสีไหมครับ ทาสีด้วยสีเทียนไหมครับ
ห้าครับ
อ๋อทาด้วยใช่ไหมครับปรากฏว่าบรรจุได้เยอะมาก ส่วน ลำที่สองนี่ ได้ทาสีไหมครับหรือว่าไม่ได้ทา
ห้าครับ
อ๋อทาเหมือนกันแต่ว่าลำแรกดีกว่า อ่าโอเคครับ อ่าต่อไปของเราครับก็เรือลำไหนของเราครับที่บรรทุกคนได้เยอะที่สุดครับ
ลำที่สองครับ
ลำที่สองใช่ไหมครับไม่ทราบว่าลำที่สองเนี่ยบรรทุกได้กี่คนครับ
เจ็ดคนครับ
อ่าเจ็ดคนแล้วได้ทาสีเทียนที่เรือไหมครับ
ทาครับ
อ๋อแต่บรรทุกได้เจ็ดคนนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็คือรูปเรือของนักเรียนนะครับที่ทำออกมานะครับอ่าโอเคครับขอบคุณนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันครับขอบคุณครับ ครับ อ่าตอนนี้นะครับนักเรียนก็ ทำกิจกรรมกันเสร็จสิ้นหลายคนแล้วนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นักเรียนแต่ละคนดีกว่าครับอ่าเริ่มจากคนแรกก่อนนะครับ อ่าโชว์ผลงานให้ดูหน่อยครับ อ่าครูจะถามคำถามแรกถามทุกคนเลยนะครับว่าเรือลำไหนของเราครับที่บรรทุกคนได้มากที่สุดครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
อ่าลำที่หนึ่งนะครับอ่าของเราแล้วครับลำไหนครับ
ลำนี้ครับ ยี่สิบสอง
ลำที่สองใช่ไหมครับอ่าของเราแล้วครับลำที่หนึ่งหรือลำที่สองครับ
ลำที่สองครับ
ลำที่สองของเราแล้วครับลำที่หนึ่งหรือลำที่สอง
ทั้งสองเลยค่ะ
ขอบคุณเท่าไหร่ ขอบคุณเท่าไหร่
เท่ากันเหรอครับโอ้สุดยอดมาก เรือลำไหนของเราครับที่บรรจุคนได้เยอะที่สุดครับลำที่หนึ่งหรือลำที่สองครับ
ลำที่หนึ่ง
อ่าลำที่หนึ่งนะครับของหนูแล้วครับเรือลำไหนที่บรรจุคนได้เยอะที่สุดครับลำที่หนึ่งหรือลำที่สองครับ
ค่ะ
ลำที่เท่าไหร่นะครับ
ลำที่หนึ่งค่ะ
อ่าลำที่หนึ่งของหนูแล้วครับเรือลำไหนครับที่บรรจุคนได้เยอะที่สุดครับ
ลำที่สาม ลำที่สองค่ะ
อ่าลำที่สองนะครับ อ่าเรือของเราเนี่ยบรรจุคนได้กี่คนครับที่ว่าเยอะที่สุด
ยี่สิบห้าคนครับ
อ่าสิบห้าคนของหนูล่ะครับกี่คนครับ
ยี่สิบห้าคนค่ะ
อ่ายี่สิบห้าคนของหนูแล้วครับเยอะสุดกี่คนครับ
สิบสามค่ะ
อ่าสิบสามคนแล้วของใครบ้างครับที่มีการทาสีด้วยสีเทียนครับอ่ายกมือหน่อยครับ อ๋อมีสองคนทาสีของเราไม่ได้ทาสีใช่ไหมครับอ่าโอเค ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวไปวางที่โต๊ะ